ประชุมคณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนัดแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายนเชื่อว่าจะมีการพิจารณาให้ความเห็นชอบโผเก้าอี้ตำแหน่งการเมืองในกระทรวงต่างๆหลายตำแหน่ง ทั้งที่ปรึกษารัฐมนตรีและเลขานุการรัฐมนตรีหลายกระทรวง พร้อมกับแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กข้าราชการระดับ สิบเอ็ด และระดับ สิบ ประจำปีทยอยเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบเช่นกัน เพราะเหลือเวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ก็จะสิ้นสุดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ต้องเร่งทยอยเอาโผเข้าครม.ให้ทัน สามสิบ กันยายน สำหรับเก้าอี้ตำแหน่งทางการเมืองหนึ่งในตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาลที่เป็นตำแหน่งสำคัญ เพราะคือหน้าตาตัวแทนของรัฐบาลในการให้ความเห็นข้อมูลต่างๆของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล เพื่อสื่อสารทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ล่าสุดลือกันว่าโฆษกรัฐบาลคนใหม่โผพลิกจากเดิมเต็งหนึ่งคือจักรภพเพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรียุครัฐบาลสมัครสุนทรเวชอดีตโฆษกรัฐบาลยุคทักษิณชินวัตรช่วงสั้นๆที่ทักษิณตั้งมาเป็นโฆษกรัฐบาล หลังประทับใจผลงานตอนเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการภาคภาษาอังกฤษในการถ่ายทอดสดการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพตอนยุครัฐบาลทักษิณเลยดึงตัวมาเป็นโฆษกรัฐบาล และต่อมาจักรภพอดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศก็เล่นการเมืองเต็มตัวจนเป็นอดีตแกนนำเสื้อแดงนปช ตั้งแต่ยุคก่อตั้งที่ยังเป็นนปกสนามหลวงตอนหลังคมช.ทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนที่จะลี้ภัยทางการเมืองไปหลายปีและเดินทางกลับเข้าไทยเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมปีนี้ซึ่งตอนที่จักรภพกลับมาข่าวหลายกระแสก็บอกว่าทักษิณส่งสัญญาณให้กลับมาช่วยงานการเมืองพรรคเพื่อไทยแล้วจะมีตำแหน่งให้แต่ก็เงียบหายไปหลายเดือนจนกระทั่งมามีชื่อลุ้นเป็นโฆษกรัฐบาลคนแรกของรัฐบาลแพทองธาร อย่างไรก็ตามข่าวล่าสุดมีสัญญาณมาจากตึกชินวัตรสามที่เป็นศูนย์บัญชาการทางการเมืองของทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยว่าโฆษกรัฐบาลเต็งหนึ่งเปลี่ยนตัวแล้วจากจักรภพมาเป็นจิรายุห่วงทรัพย์อดีตสสกทมเพื่อไทยที่สอบตกในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่ไปได้ตำแหน่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมให้กับสุทินคลังแสงรวมถึงยังถูกส่งไปนั่งเป็นบอร์ดองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือคสมก ข่าวว่าสาเหตุที่จักรภพวืดเก้าอี้โฆษกรัฐบาลก็เพราะฝ่ายจันทร์ส่องหล้าและเพื่อไทยประเมินแล้วว่าหากเอาจักรภพมาเป็นโฆษกรัฐบาลคู่กายอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรผลเสียน่าจะมากกว่าผลดี จะทำให้เป็นตำบลกระสุนตกตกเป็นเป้าโจมตีไม่ใช่แค่ที่จักรภพคนเดียว แต่จะลามไปถึงแพทองธารนายกด้วยจึงมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะตามมา เพราะจักรภพมีจุดอ่อนทางการเมืองหลายประเด็นหากมีการไปขุดเอาคลิปและเนื้อหาคำพูดที่จักรภพเคยไปพูดที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรียุคสมัครสุนทรเวช ซึ่งต่อมาถูกตำรวจโดยคณะกรรมการคดีหมิ่นพระบรมราชานุภาพของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในยุคพลตำรวจโทวรพงษ์ซิ่วปรีชาเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีความเห็นสั่งฟ้องในข้อหามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จนผบ.ตร.ในเวลานั้นคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงความเห็นสั่งฟ้องและส่งสำนวนให้อัยการทำให้จักรภพทนแรงกดดันไม่ไหวต้องลาออกจากตำแหน่ง แม้ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อัยการจะสั่งไม่ฟ้องแต่เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางการเมืองง่ายต่อการทำให้รัฐบาลแพทองธารตกเป็นเป้าได้ง่าย ซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีใครเคยพูดถึงกรณีจักรภพกับคดีหนึ่งร้อยสิบสองมากนัก เพราะเรื่องข่าวจะเป็นโฆษกรัฐบาลยังเป็นแค่กระแสข่าวยังไม่มีการตั้งอย่างเป็นทางการออกมาทำให้จักรภพยังไม่โดนขุดเรื่องนี้ แต่หากเข้ามาเป็นโฆษกรัฐบาลเต็มตัวเรื่องในอดีตของจักรภพรับรองออกมาเป็นซีรีส์ แม้บางคดีที่จักรภพเคยตกเป็นผู้ต้องหาเช่นคดีร่วมกับผู้ต้องหาคนอื่นร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายในช่วงการชุมนุมคนเสื้อแดงจะจบไปแล้วก็ตาม ไม่มีคดีอะไรค้างค้างอยู่แต่ก็ยังอาจมีบางเรื่องให้ฝ่ายตรงข้ามขุดมาสร้างกระแสโจมตีกระทบชิ่งไปถึงแพทองธารได้ เช่นสมัยลี้ภัยการเมืองต่างประเทศจักรภพก็มักจัดรายการหรือแสดงความเห็นทางโซเชียลมีเดียและสื่อบางแห่งที่มีเนื้อหาล่อแหลมทำให้หากตั้งมาเป็นโฆษกรัฐบาลจะตกเป็นเป้าแน่นอนและจะโยงไปถึงแพทองธารได้ง่ายเพราะทักษิณตอนนี้ก็ตกเป็นจำเลยคดีหนึ่งร้อยสิบสองที่ศาลอาญา แม้จักรภพพลาดเก้าอี้โฆษกรัฐบาลแต่หลังจากนี้เพื่อไทยคงหาตำแหน่งอื่นๆทางการเมืองหรืองานในสภาให้ทดแทน